ครับเดี๋ยวเราจะ ทำกับข้าวกันนะครับ นี่กับข้าวเรานะครับ อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นเมนูทอด ส่วนปลาสากนี่เราก็จะทำไว้ต้มยำนะครับมื้อค่ำของเรา นะครับ บรรยากาศในเรือครับ ยามเย็นๆนะครับนี่ พระอาทิตย์นะครับนี่ยามเย็นๆนะครับ ช่วงเย็นสวยมากนะครับ อากาศ นะครับ ครับได้เวลานะครับ คืนนี้เราก็จะอาศัยนอนในเรือกันนะครับหนึ่งคืนนะครับ หนึ่งคืนนะครับ มาดูของการใช้ชีวิตในเรือ ครับเดี๋ยวรอให้น้ำมันมันเดือด เราจะทำการทอดนะครับ นี่ครับส่วนห้องน้ำในเรือนะครับ มีนะครับผมนี่ครับ ครับเป็นห้องน้ำนะครับ เข้าได้นะครับ บรรยากาศ หน้าเรือนะครับ นี่ครับจะเป็นเครื่องต้มยำนะครับข้าวสารนะครับหุงเสร็จแล้วนะครับ มาดูข้าวเรากันก่อนนะครับ โอ้ขาวโบ๊ะ นะครับ เราก็จะ ทอดรอน้ำมันเดือด ลองดูก่อน โอเคได้ที่แล้ว เราทำการทอดนะครับ ชีวิตในเรือครับ ง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากปลาคางเหลืองทอดนะครับ เราจะทอดให้กรอบนะครับ แล้วก็ทำน้ำจิ้ม นี่ก็จะเป็นไฟแดงนะครับ ไฟแดง ไฟแดงทอด ใส่เข้าไปครับ ง่ายๆครับชีวิตในเรือ นะครับ ใส่เข้าไป เยอะครับกระทะใบใหญ่ นะครับชีวิตในเรือ ไม่ยุ่งยากนะครับ อย่างที่คิดไว้นะครับ ใส่น้ำมันเยอะๆเดี๋ยวพอมันใกล้จะสุกเดี๋ยวมันก็จะฟูนะครับ ยอด นะครับนี่แหละชีวิตในเรือ กับบรรยากาศ
เบรกไม่ทันเลย เปิดแล้วมันปัก เข้าออกนี่ไม่ต้องอันนี้ปล่อยไปก่อนใหญ่แน่ไม่ใหญ่แน่ เนี่ยเดี๋ยวใหญ่แน่ครับ เอาละเอาละไป
นะครับช่วงกำลังทำกับข้าวนะครับ มาแล้วครับไม่รู้ปลาอะไรกินนะครับเมื่อกี้ดึงเข้าต่อ
มาแล้วครับ เก๋า
น่ะ ว่าแล้ว
โอ้ยเสาสายบัวด้วย
โอ้โห
อ่ะยกไป
โอ้เห็นเสียงเออโวยวายครับกำลังปลาเข้า
ปึ๊บก็ให้
โอ้แดกตัวบนด้วย
กินตัวบนด้วย
นี่ไง
มันกินแล้วมันเข้าไง
นี่ไง รอยนี่ไงพ่อ
นะมันดีแล้วมันขาดออกไปแล้วนะ
อืม
โอ้โหครับนี่
ตาล่างขาดเลย
โอ้โหตัวใหญ่เว้ย
ระวังครับ
ล่างขาดใช่ไหม
แปลว่าตาล่างเกี่ยว
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
แต่ล่างเหมือนแล้วมีต้องเกี่ยวอยู่ตัวนึง
ว่าแล้วมันดึงขาดตัวล่างขาด แสดงว่าผมดึงตัวล่างแหละ
ตัวล่างขาด
โอเคมันยังขึ้นมาได้ตัวหนึ่งอ่ะ
จ้ะ
มันกินแล้วมันวิ่งเลยไม่ใช่
ใช่
วิ่งดิ
กินแล้ววิ่งเลย
โหตัวใหญ่ใหญ่
แปลว่าคนละตัวเหรอ
จับปากลูกจับปาก จับปากแล้วก็หัก จับ มัน
ต่อสายบัวต่อสายบัว
ใช่
ระวังมือ
โอเค นั่นแหละนั่นแหละ พอดีครับทำกับข้าวหลังครัว
นี่ปลาต้ม
เอานี่เลยนะ ตำให้ละเอียดเลยนะ <laughs> ทำต้มยำ
ต้มยำ เดี๋ยวยังดูเดี๋ยวต้องมีอีก
กินได้ทั้งตัว
โอ้ย
เอาแล้วมีเรื่องกันอีกแล้ว
มีเรื่องแล้ว
ยังไงอย่าตีนะหนียังไงปล่อยเลยครับ ครับ
ไปแล้ว
พอมันติดแล้วมันติดเย็น
เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ปลาผมไหม้แล้วมั้งน่ะ ชีวิตในเรือก็แบบนี้แหละครับ นะครับเมนูต่อไปก็จะเป็นต้มยำนะครับ เต็มหม้ออายะ ครับ กลิ่นปลา เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เต็มชามใหญ่นะครับเต็มกระทะเลยนะครับข้างหน้าเสียงอะไรไปดูก่อนครับ
เต็มเลย
นะใช้สวิงช้อนด้วย
อ๋อ
โอ้ย
ช้อนขึ้นมาเมื่อกี้
ช้อนเมื่อกี้อย่างเงี้ย
แจ๋วว้าว แจ๋ว
ว้าว
ปลาทอดปลาทอดปลาทอด
ครับ
นะครับเก็บบรรยากาศ ให้พี่น้องดูนะครับ
ถ่ายไปด้วยถ่ายไปด้วย
ครับโอ้ยพี่น้องเอ๋ยนะครับอยากให้เห็นนะครับพี่น้องทางบ้านนะครับ
นี่ ถ่าย นี่ถ้าถ่ายนี่มองเห็นไหมไอ้ดีนะ
อ่ะ นี่มาดู
โทรศัพท์ตกน้ำ
นะครับ น้ำกระเทียม นี่ครับ อุ้ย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 ใหญ่
กินปลาทอดหรือทำไมวะ
นี่ครับ นี่ครับเห็นหลังดำๆนี่ไม่ใช่อะไรหรอกครับ นะครับบรรยากาศ นี
แล้วปลาไม่บอกปลาอะไรอ่ะ
่ ไม่ได้เดี๋ยว FC ทางบ้านเราก็รู้หมดอะดิ
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยลุ้นนะครับเก็บบรรยากาศนี่พระเอกเราอยู่นี่แต่ หมากเกมนี้ยังไม่จบเกมยังไม่รู้ว่าใครเป็นพระเอกตัวจริง
ยังไม่จบเกม
ยังไม่จบเกมยังไม่รู้ใครเป็นพระเอกตัวจริง เราจะเอาที่ใหญ่ที่สุดนะครับตอนนี้น้องๆมาแล้ว นะครับข้าวๆเมื่อกี้เข้าหินก็ไม่เท่าไหร่
เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่นะครับ มาลุ้นกันครับอุ้ยได้กลิ่นไหม้ๆแล้วไปดูกันครับ
เดี๋ยวก่อน
นะครับยามเย็นๆนะครับทะเลช่องแสมสารนะครับนี่ บรรยากาศสุดยอดนะครับ เข้าเว้าพอดีเลยนะครับ
เอาเว้า เว้าไม่บอก
ครับบรรยากาศตอนนี้เราอยู่โซนข้างนอกนะครับออกจาก ข้างเกาะมาอยู่โซนข้างนอกนะครับ ภาพไม่นิ่งก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ
ไม่อยู่คุณหายไม่ถึง
ครับเก็บบรรยากาศ
ผมเมื่อกี้เนี่ยมันกด
นะครับ
ลงไปเลย
ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามถ่ายให้เห็นแบบ
ตอนเบาก่อนไปก่อนเผื่อปลา
หลายๆคลิปนะครับถ่ายยาวๆเป็น EP ไปนะครับ
ที่มันเปิดเบรกไหลได้เพราะ
กับบรรยากาศ โอ้นี่ หมึกเข้ามาตอมเรือแล้วครับเห็นไหมพี่น้องนี่ครับซูมให้ดูเห็นไหมครับ นะครับโอ้ยนี่หมึกครับยังไม่ทันได้มืดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไฟนะครับรอชมดูภาพบรรยากาศยามค่ำคืนของเรา นะครับ
แล้วเอาก่อนจะไปตาม
นี่ไปอีกแล้วครับนู่นคันโกงมาครับไปดูกันครับนะครับออกแล้วครับมาแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ตัวน้อยๆ
ไม่รู้อ่ะกลับก่อน
ขึ้นมาแล้ว
โอ้
มาไม่น้อยแล้วโอ้้ย
โอ ย มันเอาตะกั่วไปด้วยเลย
เออ
เฮียตะกัวขาด
อืม
มันเอาตะกั่วไปด้วย
ยกดูนี่ออกมาจากหินเลยนี่ นี่เห็นนะเป็นขุยเลยนี่
ใช่ไหม ตัดออก
เดี๋ยวมันใหม่ แจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋วโอ้ยใหญ่ครับไซส์ใหญ่สวยสวย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สวยสวย
แจ๋ว ว่าไงไอ้ลูกชาย
อ่า
แจ๋ว ทำการปลดไซส์อย่างนี้สิน่ารัก
อืม
กำลังกินส้มเลยพ่อ
ฮะ
กินพอดี
เอา แล้วละ
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเบ็ดไอ้นี่ใหม่
ไม่
เปลี่ยน
ไม่ไหว
เปลี่ยน
สาย
เป็นขุยนี่ไง
ปุ๋ย
ตัดออก
เป็นขุยนี่เดี๋ยวตัดเปลี่ยนใหม่ ปลาก็ใกล้จะสุกครับปลาก็กินครับ ส่วนทำกับข้าวก็อย่างนี้นะครับชีวิตในเรือครับผม นะครับ ติดตามมันไปครับ โอเคครับช่วงนี้นะครับช่วงน้ำมืดน้ำดำนะครับหัวเลี้ยวหัวต่อ นะครับเราต้อง นี่สายมันตื้อๆป่ะลูก ฮะ เผื่อบึงเกาะเด้อ นะครับนี่ครับช่วงเย็นๆนะครับโอ้วิวสวยงามครับผมทะเลช่องแสมสาร นะครับเป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะครับ ก็ FC รอชมทางบ้านนะครับผมนะ นี่ของสวยๆงามๆนะครับโอ้โหสวยมากแต่ละวันมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ครับผมนี่ก็คือ เพียงบรรยากาศในเรืออีกส่วนหนึ่ง นะครับที่เรา ออกมา ตกปลากันนะครับ กับบรรยากาศ ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับสนุกสนานกันไปนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บ บรรยากาศและรายละเอียด ให้ FC ทางบ้าน นะครับหรือท่านที่ติดตามผมอยู่นะครับให้เห็นให้ชมกันเรื่อยๆการใช้ชีวิตในเรือนะครับ ความสุขแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ มา ไป นี่ครับ มากินด้วยกันนะครับ
โชว์โชว์
ข้างหน้าโวยวายแล้วครับโมเฮ้ย
อ่า
ลอกดัง
ลอกดัง
สวยๆใสสวย นะครับช่วงแดดอ่อนลมตกนะครับ ลอกดังอีกแล้วครับข้างหลังครับเตรียมตัวครับ วุ่นวายครับตอนนี้ครับ
ไว้เดี๋ยวเราถุงนี้ใส่ปลากลับบ้าน
เตรียม นะครับเดี๋ยวคืนนี้นะครับติดตามมันชมกันยาวๆเลยนะครับ ชมกันยาวๆเลยนะครับ
เหยียบแบตด้วย
เฮ้ยโดนอีกแล้วอ่ะ
แล้ว
ระวังเข้าหินอีกนะเนี่ย
เนี่ยแม่เนี่ยไม่เท่าไหร่
ไม่เข้านะขึ้นแล้วนะ
ตัวเท่านั้นอ่ะ
อ๋อ
พอได้อยู่แหละ
เอาช่วงเย็นๆแจ๋วแจ๋วน้ำกำลังเดิน
อยู่แหว่งเบี่ยงก็กินปุ๊บเลยนะ
หาหมอด่วนนะน้ำเดินแล้ว โอ้แจ๋ว
แต่ว่า
สวยงามยกไหวไหมยก เห็นว่าอะไรแล้วเราทายกันว่าคันนี้คืนนี้จะหักใช่ไหม
อ๋อ
ต้องมาลุ้นดูนะครับ
เฮ้ยมันตีมันแน่นอนฮะ
คือเราแค่ว่าคุยกันเล่นๆนะครับ
ไม่กลัว ไม่กลัวเอาเข้ามาก่อน
เห็น เอาเข้ามาก่อนเอาเข้ามาก่อน
โอ้โชว์มันใจเย็น
นะครับ ไม่เขาเห็นไซส์ปลาแล้วแต่ละตัวขึ้นมาเนี่ยโห
อะไรผมกลัวมัน
นะครับดูคันด้วยครับ
อาร์ตเบี่ยงเลยนะ เนี่ยเข้าพอดีเลยเนี่ย
เราเห็นไซส์ปลาแล้วก็บอกว่าทายกันดูว่าคืนนี้จะรอดไหม
อุ้ยข้างหลังลากใจเลยอะ
นะครับ
ข้างหลังลากใหญ่เลย
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวให้มาใกล้ๆก่อนเดี๋ยวค่อยไป
อะไรมาใกล้ๆ เอาพี่เอาสักหน่อยวะ
ครับปล่อยอย่างเดียวนะครับลงถังลงถัง
เดี๋ยว
โอ้ยกินดีกินดีเพราะ
อะไรมาน่ะ
นะครับ
เริ่มแล้ว
อะไรอะ
เริ่มแล้วครับ
ปลาหมึก
หมึกเมื่อกี้มันเข้ามา3 ตัวนน
หมึกมีหมึกเข้า
อ๋อนี่
เนี่ย
เนี่ยหมึกเนี่ย
เดี๋ยวมันเข้ามากินอ่ะ ครับน้ำมันกระเด็นนี่ครับ ใช้ชีวิตในเรือก็แบบนี้แหละครับนะนิดๆหน่อยๆนะครับก็ระวังเอานะครับ กระเด็นนะครับ หอมฉุนเลยครับพี่น้องเลย ปลาก็กินอยู่หน้าเรือนู่นนะครับ ครับช่วงนี้เราก็จะเก็
โอ้ยไต่เก็บเบ็ดก่อนเลยจะเดินน่ะ
บไปเรื่อยๆไม่เป็นไรผมไม่ได้กลัวเอามาอีกแล้วครับเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับ ใช้สวยๆโอ้ย
หวยสามทาง
นะครับ กระทะที่สองนะครับเยอะนะครับนี่ผลงานครับ ข้างหน้าก็โวยวายน่าดูเลยครับ ยอด ยาวๆครับรับชมกันยาวๆครับ
จะปอดจะปอด
จะปอดเลยครับตัวมันใหญ่
เจาะถุงลม
เดี๋ยวจะมันพันนี้อยู่
ไม่แค่เอาเบ็ดเราจิ้มปอดให้มันทะลุเดี๋ยวให้อากาศมันเข้าได้ปลามจะได้ไม่ตายให้ลมมันออก
อ๋อ
โอเคครับปล่อย
เห็นนะ
ใช่ครับ เริ่มนะครับเรื่อยๆ
เดี๋ยวก่อนนะครับของไม่เห็นหรือเปล่า มา ไปวันหนึ่ง
ดึงไว้ก่อนไงเดี๋ยวมันลงมาติดอีก
ปล่อยปล่อย
ชมกันยาวๆครับ นะครับเดี๋ยวจะทำเป็น EP นะครับรับชมกันยาวๆนะครับทริปนี้ยาวแน่สนุกแน่นะครับ โอ้ยได้กินปลาไม่ไหม้อีกแล้ว